สวัสดีครับผมวันนี้พบกับผมคนเดิมนะครับอ่า ดับเบิลยู เอ ตัวนี้นะครับกากากตัวนี้แหละนะครับ แล้วก็ วันนี้จะจะมา โซโล่เหมือนเดิมนะครับ โซโล่ดันนะ ก็วันนี้จะลงดัน ไปดันอ่า Devil Key หรือว่ากุญแจแดงนะครับ เลเวลหนึ่งร้อยแปดสิบขึ้นไปนะ โอเคครับผมเดี๋ยว เบาเสียงเกมนิดนึงนะครับ โอเค ก็ เอา buff ก่อนนะครับผมเอาคนเดียว อ่า โอเค buff พร้อม อ่าใครเข้ามาเนี่ย buff ให้ด้วย โอเค แล้วก็ ยานะครับ ยา ยา buff เพิ่มความแรงนะครับ เวลาลงดันควร ควรจะใช้นะ บางที เราไม่ต้องขี้เหนียวมากก็ได้นะครับ เวลาลง ลงดันลงอะไรนะครับ ยาจีออก จี เอ็ม นี้ก็ซื้อ ในร้านค้ากิลนะครับ เวลสองเลย ไม่ต้อง ไม่ต้องเสียดายนะครับ เพราะบางทีเราเพิ่ม damage เราสามารถลงดันได้เร็วขึ้น ทุกอย่างมันก็ สบายนะ มันเพิ่ม เพิ่มให้เยอะนะครับ เพิ่มทั้ง ป้องกันทั้ง คี damage คี rate ให้ด้วยนะครับ เพิ่มดูดเลือดเพิ่มแอมเจ็ดนะ ก็ เด้งเลือดนะครับ C แล้วก็เพิ่ม เปอร์เซ็นต์อีกสองนะครับ เปอร์เซ็นต์ดูดเลือดอีกสอง skill อี เอ็กซ์ พี นะครับ อ่า ได้อีกห้าครับ ชั่วโมงหนึ่งเลยนะครับ อ่า ลงดันยาวๆนะครับ แล้วก็ ซื้อเพิ่ม stat ตัวนี้นะครับ อ่า ซื้อชั่วโมงหนึ่งก็พอ ผมไม่มีเวลานะครับ ปกติแล้วผมจะ ปล่อยบอททิ้งไว้เฉยนะ บอทผมมีทุกดันเลยนะครับ บอทผม อ่า ก็ Devil Key กุญแจแดงคือตรงนี้นะครับ Devil Tower ไอเทมที่ drop ก็ drop เป็นไอเทมสำหรับ craft เลยนะครับ ก็คือของ craft เนี่ยถ้าต้องการก็ ขั้น ตั้งแต่ขั้น High นะครับขึ้นไป ตั้งแต่ขั้น Red Osmium ขึ้นไปเลยนะครับ จะ drop ของเป็นสองช่องนะครับ แล้วก็ drop Devil Token ตัวนี้นะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คือกล่องบอสสุดท้ายเราจะ drop ตัวนี้เลย แล้ว Devil Token มันทำอะไร อันนี้นะครับ หนึ่ง ห้าร้อยอันนะครับ แลกเจาะแดงนะครับ อ่า แล้วก็หนึ่งอันก็แลก ไอเทม craft ได้นะครับ พวกนี้ เวลาเราจะยัด ก็ มีถึงขั้นซิกนะครับ อ่า ถ้าใครจะยัดสมุดหรืออะไรก็ แลกตรงนี้ได้ไม่เสียตังค์นะครับ ไม่ต้อง ไม่ต้องซื้อนะ ประหยัดนะครับ แต่ถ้าพวกนี้ก็จะเป็นสิบอันนะ ถึงจะแลกได้หนึ่งนะครับ แล้วก็สามารถซื้อขายได้นะครับ ตัวนี้ ก็จะเป็นตัวนี้นะครับ จริงๆราคามันสูงไปคนไม่ค่อยซื้อนะ เจมใช้แล้ว โอเค พรีเมียมจะหมดพอดีเลยนะครับ โอเค ลงเลยนะครับ อ๋อ แล้วก็มัน drop ของพิเศษก็คือคราฟแมนด้วยนะครับ คราฟแมน คราฟแมนที่ craft สำเร็จแล้วนะ สำหรับคนที่ อ่า ไม่รู้นะครับ คราฟแมนเนี่ย อย่างนี้เลยนะครับ ถ้า drop แบบนี้ก็ drop นะครับ drop มาเป็นสองช่องแบบนี้เลยนะครับ แต่ว่าโอกาส drop ก็จะคงจะยากนะครับ แต่ว่าผมเคยได้นะ ไปแล้ว ลุยเลยนะครับ อ่า เข้าดันมาก็ นี่นะครับ ยืนกับเด็กสองคนนี้นะครับ เปิดหน้าแดงเลย เปิดยาครับผม ก็เดี๋ยวผมเรียกผู้ช่วยสักสามคนเลย ไอเทม craft จะ drop ตรงนี้กับ monster ทั่วไปนะครับนี่เห็นไหม เมื่อกี้ขึ้นมาแล้วนะครับ ดอกฟ้าก็ drop นะครับ ดอกแดงก็ drop พวก จีเวลพวกอะไรต่างๆก็ drop นะครับ พวกเจวเวลรี่นะครับอ่า เนี่ยดอกฟ้า drop อีกแล้ว อ่า มันบอกให้ฆ่าตัวนี้ ก่อนนะครับ อ่าถ้าใครไม่รู้กด มุมขวานะครับ quest เลยเนี่ย มันก็จะวิ่งไปให้เลยนะครับ ลืมบอกไปนะครับ ดันนี้สามารถลงได้วันละแค่สองรอบเท่านั้นนะครับ <laughs> เป็นดันที่ไม่ได้ drop ของแยกด้วยนะครับ ใครลงเป็นตี้ก็ แบ่งของกันเองนะครับ ขี้เหนียวมากเลย นี่ตัวบอสแล้วครับ อ่าวัด drop สองกองเลย ไม่มีครับแมนให้เลย ของเราก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เป็นสองช่องมาให้เลยนะครับ นี่เลยทุกชิ้นเลย ไปห้องต่อไปเลยนะครับ ห้องนี้เข้ามาปุ๊บก็ซ้ายบนเลยนะครับ ยืนตรงมุมนี้ วิ่งไปวิ่งมา รอฝั่งนู้นนะครับ เดี๋ยวฝั่งนู้นก็ข้ามมาหาเรานะครับ เนี่ย โอเค ก็ตามไปฆ่าตรงนู้นนะครับ ถ้าถ้าใคร damage ไม่ถึงนะ แต่ผม จะใส่มันเลย <laughs> ผมไม่รอนะครับ อ่า ปกติแล้วมันถ้าเรากด quest มันก็จะย้ายไปตรงนู้นนะครับ แล้วก็ย้ายมามุมสีฟ้าตรงนี้นะครับ แต่ผมอาศัยเลขฟ้าเยอะหน่อยครับ ก็ยืนบวกได้อยู่นะครับ แต่ถ้าใครไม่ไหวก็เก็บตามลำดับเลยนะครับ เพราะว่าตีหนัก ตีหนัก เพราะพวกไอ้สายฟ้าตรงนี้นะ ก็ตีแรงอยู่พอสมควรนะครับ นี่แหละ ห้องที่สามไปเลย เก็บเกียรตินิดนึงนะครับ ถ้า ดับเบิลยู เอ ถ้าโซโล่กับบอสก็ใช้ skill เล็ก skill เร็วๆหน่อยนะครับ แล้วก็ผสมกับ skill ปั่นตัวนี้นะครับ เพราะว่าถ้าปั่นเนี่ย ระยะใกล้มากๆเนี่ยจะแรงมากๆเลยนะครับ อ่า พอลูกน้องมันเกิดมันก็จะมีเกราะนะครับ เป็นสีฟ้าๆนะ มันจะเราจะตีมิสตลอดนะครับ แล้วเลือดก็เลือดก็จะเด้งเร็วมาก อ่า แต่มันไม่ถึกเท่าไหร่ครับ ปล่อยมันไป ลงมันตายแล้วครับ ต่อไปลูกพี่ก็จะตายนะ สำหรับกลุ่มนี้นะครับ ขยับไปข้างบนสุด แล้วก็วิ่งออกวงไปนิดนึงนะครับ มาแล้วนะ วิ่งมา ก็ตีให้โดนสามตัวนะครับ ตรงกลางนะอ่า ตายแล้วนะครับ ตายไปแล้ว อ่า ตัวนี้น่าจะเป็นบอสรองสุดท้ายแล้วนะครับ อ่า ห้องต่อไปก็จะเป็นห้องบอสท้ายเลย นะ ของก็ ถ้าสายคราฟก็ลองลงดูนะครับ ผมย่อยนะครับ นี้ดวงไม่ดีอ่ะ ไม่ได้คราฟนะครับ ไม่ได้คราฟแมน นะครับ เมื่อกี้ที่มันผูกมัดไอดีผมได้จากกล่อง กล่องกิวนะครับ กล่องกิวนี้นะ กดรับนี้ก็จะได้ดอกม่วง ดอกฟ้าเหมือนกันนะครับ ดอกแดงเหมือนกัน เสียง อ่า ทุกชิ้นที่ drop จากกล่องก็จะเป็นสองช่องหมดเลยนะครับ โอเค ก็พอมีราคาอยู่นะครับ แต่ว่าขายยากเนาะ ผมก็จะย่อยนะครับ โอเค นี่บอสท้ายแล้วนะครับ ยืนอยู่นี่เลยนะครับ ก็วิ่งมา โอเค คุยอะไรกัน โอเค ก็กล่องบอสไม่ต้องลุ้นนะครับ เพราะว่า ได้ของชัวร์ๆก็คือเป็นโทเค็นนะ เพราะว่าลง หลายวันแล้วนะครับ ก็ได้แต่โทเค็นนะครับ กล่องบอส นะครับ นะ จบไปแล้วนะครับ สำหรับ ดัน กุญแจแดงนะครับ อ่า ส่วนใหญ่แล้วเขาจะลงเก็บเวลกันนะครับ หนึ่งร้อยแปดสิบ เพราะว่าช่วง หนึ่งร้อยแปดสิบ นี่ ถึง หนึ่งร้อยเก้าสิบ มันจะขึ้นยากมากๆนะครับ ถ้าเราร้อยเก้าสิบแล้ว มาแบบนี้ก็จะขึ้นง่ายมากๆครับ อ่า เพราะว่ามันมันเยอะแล้วก็ ให้ อี เอ็กซ์ พี เยอะนะครับ สำหรับเทคนิค การเก็บเวลนะครับ โอ เอ็กซ์ พี นะ ต้องมาเก็บด้านล่างตรงนี้นะครับ ก็ใครมี พรีเมียมปีกนะครับ ก็ บุ๊ก ลงทะเบียนพิกัดไว้เลยนะครับ ตรงนี้นะครับ ตีเสร็จก็วับไปวับมานะครับ หรือว่าจะใช้มาโครก็ได้นะ เดี๋ยวผมลองให้ดูนะครับว่าผมใช้ยังไง เพราะว่า ผมว่าจะทำคลิปให้ดูนะ แต่ว่ามัน มีคนขี้ฉา เดี๋ยวไอ้นัทมันขี้ฉาผม เดี๋ยวมันจะแจ้งแบนผมนะครับ ก็เนี่ยครับ คือถ้าเราใช้มาโครเราสามารถ เวลได้ตลอดเวลาเลยนะครับ ต่อให้เราโดนปิดบอทมันก็จะวาร์ปกลับมาอยู่ดีนะครับ นี่นะครับ เมาส์ผมอยู่นี่นะ ผมไม่ได้กดนะครับ เนี่ย ประมาณนี้นะครับ แล้วก็จะวาร์ปอีก คือถ้าเราทำอย่างนี้ก็คือเวลามันมันตายแล้วเราก็จะมาตีที่ใหม่นะครับ มันก็จะ ไม่เสียเวลารอนะครับ ถ้าเรายืนอยู่กับที่ เราก็ จะรอมันเกิดนานนะครับ แล้วก็จะเสียเวลานะครับ นะ กลับไปกลับมานะครับ ใครอยากเพิ่มจุดก็เพิ่มเลยนะครับ แต่ผม เวลวนอยู่นี่แล้วครับ สองจุดนะ แล้วก็ เวลาที่เราโดนปิดบอทนะครับ มัน ถ้าเราตายนะครับ มันก็จะวาร์ปกลับมาให้เลยนะครับ อย่างนี้นะครับ นะครับ กลับมาก็จะทำเหมือนเดิมเลยนะครับ กลับมาก็จะแปลงเหมือนเดิมนะ อันนี้ มันคูลดาวน์มันเสร็จนะครับ ผมกด นะ ก็จะอย่างนี้ทั้งวันนะฮะ เพราะว่า ก็ผมจะเวลขนาดนี้ก็โดนมาเยอะนะ นะครับ พวกเนี่ยครับ เวลมันเต็มมันตันแล้วก็ไม่มีอะไรทำนะ เหมือนกับว่าเอาตัวนี้มาปิดแล้วจะเอา ตัวอื่นของตัวเองมามาบอทมาบอทแทนนะครับ อย่างเงี้ย แต่บอทไม่ได้นะ ผมผมมันวับกลับมาเองนะครับ อ่า พวกนี้ก็ใช้สูตรเดียวกันนะครับ ผมเห็นบ่อยเลย เมื่อก่อนผมยืนอยู่กับที่นะครับ แล้วรำคาญมากเลยบางทีแบบ เฮ้ย เราตีมอนอยู่ วับมาอีกแล้ว ตีอยู่แป๊บหนึ่งมันก็วับไปนู่น แล้วมันก็วับมา อ่ะ จะเป็นแบบนั้นนะครับ แต่ว่าถ้าโดนตีมันก็วับไม่ได้นะ แต่ว่าถ้าตายก็มันก็จะวับกลับมาใหม่ให้อยู่นะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับ อันนี้ไม่ได้คูณนะ อ่ะ คิดดูว่าไม่ได้คูณนี่ ยี่สิบเจ็ดล้านนะครับ ถ้าคูณพันหนึ่งเข้าไปอีกก็จะประมาณสัก โอ้ หกสิบล้านนะครับ ได้อยู่นะ โอเคครับผม สำหรับคลิปนี้น่าจะประมาณนี้นะครับผม แล้วก็ถ้าใครสนใจครับ สำหรับคนที่เล่นคอมนะ อยากได้วิธีมาโครครับว่าไปว่ามานะ ผมบอกเบื้องต้นอยู่แล้วครับ แต่ว่าเวลาใช้จริงมันจะมีอะไรเล็กๆน้อยๆนะครับ นะ ไม่งั้นมันจะมีปัญหา มันก็จะไม่ทำงานนะ ถ้าใครต้องการก็พิมพ์คอมเมนต์บอกมาได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ ขอบคุณครับนะ